ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรัก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel ครับผม ครับก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสพามาชม บ่อน้ำสระน้ำ หนองน้ำต่างๆครับ มาชมบรรยากาศ หนองน้ำปลา ต่างๆวันนี้ก็มาทำคลิป โอ้อัน บรรยากาศตอนเย็นๆแดดอ่อนๆลมเย็นๆครับพี่น้อง มาถ่ายทำ คลิปสระน้ำมาดูสระน้ำต่างๆ ครับ ตอนนี้ก็ เป็นหนองน้ำ เป็นหนองน้ำเก่า ครับ โอ้สระน้ำ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ วันนี้ก็ มาชม นก ชมไม้ชม ต้นไม้ต่างๆบรรยากาศท้องไร่ท้องนา สระน้ำ เมื่อก่อนสมัยเด็ก สมัยเด็กๆเดี๋ยวเห็นน้ำในโดดน้ำอาบน้ำ นะพี่น้อง พาเพื่อนๆเลิกโรงเรียนสมัยก่อนเป็นเด็กๆเลิกโรงเรียนมา ชวนเพื่อนๆมากระโดดน้ำเล่น สมัยก่อน โอ้ สนุกมากเลยท่าน ครับ ก็ มา ฟื้นฟู ความ หลังเก่าๆ ฟื้นอดีตหลังเก่าๆสมัยก่อน มาโดดน้ำเล่นกับเพื่อน ว่ายน้ำแข่งกันนะครับ ตอนนี้ก็ ต้นไม้ รอบสระน้ำรอบหนองน้ำ อากาศเย็นๆตอนเย็นๆ ชมนกชม หนูชมต้นไม้ไป โอ้ปลา พี่น้องหนูดูปลาหน่อย ปลาขึ้น หนองน้ำมีปลาเยอะ หนองน้ำตัวนี้สมัยก่อน โอ้ยหาใส่เบ็ดใส่มอง ใส่ตะข่ายพวก เขาเรียกว่าพวกหวานแห หนองน้ำหนองนี้หวานแห ครับ ตอนนี้รอบ สมัยก่อนนี้จะ หนองน้ำตัวนี้จะเป็น ต่อกันเลยฮะท่าน แต่ทุกวันนี้ก็แยกเป็นสอง มาลอกคลองใหม่มาลอกทำใหม่ แยกเป็นสองสระ สองหนองน้ำ จะมี คันคูขั้นกลาง คูน้ำเขาเรียกว่าคูน้ำ คลองน้ำคูน้ำ ปลาครับพี่น้อง โอ้ แต่เดี๋ยวนี้เขา ทางหมู่บ้านนี่ มีคณะกรรมการเห็นบอกว่า เขาตั้งกฎขึ้นมา ห้ามจับปลาพี่น้อง ห้ามจับปลา แต่ถ้ามาปล่อย ไว้นี่ก็ไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่ามาจับมาอะไรนี่ ทางคณะกรรมการทางหมู่บ้านเห็น ไม่ได้นะครับ เขาจะมีการ จับปรับเป็นเงิน เสียค่าปรับ โอ้โห เพราะว่าทางหมู่บ้านเป็นการอนุรักษ์ ของ พันธุ์ปลาไว้ พันธุ์ปลานี้มีหลายชนิดที่เอามาปล่อย ทางหมู่บ้าน ทางคณะกรรมการ มันจะเป็นปลาพวก ปลาที่เอามาปล่อยปลานิล พวกปลานิลปลาอะไรปลาใน ปลาช่อนปลาดุก มีทุกปลาครับ แต่ปลาธรรมชาติก็มี ส่วนมาก บางคน เขาจะไม่แอบ ครับท่าน แอบ กลางคืนเวลากลางคืนก็จะแอบมาขโมยเอาปลา แต่ทางหมู่บ้านก็เห็นประชุม เห็นก็พูดเรื่องนี้กันอยู่ แต่ จับใครไม่ได้ ไม่มีหลักฐาน แต่ก็มีคน บอกต่อๆกันมา สมัยก่อนนี่โอ้โห เป็นที่เล่น ถ้าช่วงดำไร่ดำนานี่โห ถือว่า ถ้าเลิกโรงเรียนมาจะใส่เบ็ด ใส่มอง ตอนเช้ามาก็ ตื่น เช้า แต่ตอนตี 4 ตี 5ล่ะ มา เก็บมองเก็บเบ็ดครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่า ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลา ปลานี่โหเยอะแยะครับเมื่อก่อน เป็นปลาพวก ปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่ครับธรรมชาติ ต้นหมกต้นไม้ ตัวนี้จะเป็นหนองน้ำอีก อันนี้หนองที่หนึ่งครับ หนองที่หนึ่งตัวนี้จะเป็น ครับตัวนี้จะเป็นหนองที่สอง อันที่สอง มีบรรยากาศอันนี้บรรยายบรรยากาศให้ พี่ๆน้องๆได้ รู้ได้เห็น ธรรมชาติครับผม หนองน้ำตามธรรมชาติ อันนี้หมู่บ้านเขาพัฒนาขึ้น หารถหาอะไรมาขุดลง ให้ลงลึก ให้เป็นที่เก็บน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น ประปา นี่เป็นประปาครับผม หนองน้ำใช้ สำหรับหมู่บ้านมีประปาด้วยนี่ครับ ฮะ เขา ทางหมู่บ้านเขาทำประปา ไว้ใช้ในหมู่บ้านด้วย ถึงอนุรักษ์ห้ามให้คนลงจับปลาจับอะไร ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ท้ายคลิปก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับครับสวัสดีครับผม